สวัสดีครับวันนี้นะครับ อาจารย์โจนะครับ ได้นำนะครับเป็นตำรับตำรานะครับของพราหมณ์สุทโธ แห่งสำนัก พยากรณ์ เทวพราหมณ์นะครับซึ่ง เป็นตำรับตำรา ที่พราหมณ์สุทโธนะครับได้ประสิทธิ์ประสาทให้ เจ้าของช่องนะครับเจ้าของเพจอาจารย์โจเนาะน่าจะ ตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ เป็นการ เรียน โดยการส่งมาทางไปรษณีย์นะครับซึ่ง พราหมณ์สุทโธท่านน่าจะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเนาะ อยู่แถว พระประแดงนะครับคิดว่าอยู่ส่วนทางโน้นนะครับซึ่งใน ตำรับตำรานะครับเป็น คาถาต่างๆนะครับการ ปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับการทำ เครื่องรางของขลังนะครับ ซึ่งนะครับ ตำรานี้ก็มีการระบุนะครับอย่างชัดเจนนะครับว่า ก่อนที่จะเรียนนะครับแล้วก็ ศึกษาปฏิบัตินะครับตาม ครูบาอาจารย์นะครับตามหลัก ปฏิบัติของ แต่ละหมวดแต่ละวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเมตตานะครับด้าน แคล้วคลาดนะครับ ซึ่ง ก่อนการจะเรียนนะครับ พราหมณ์ท่านก็มีข้อปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นนะครับก็คือมีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ มีใจยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความสุภาพอ่อนน้อมกับบุคคลทั่วไป ไม่หยาบคาย ทั้งกายและวาจา มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลและสรรพสัตว์ น้อยใหญ่ ทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ ที่กำหนดนะครับในการที่จะ เรียน คาถาต่างๆนะครับการปลุกเสก เครื่องรางวัตถุมงคลนะครับผู้ที่ปฏิบัติ ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งจะทำให้วิชา จะได้ผลดีนะครับ ท่านระบุไว้อย่างนั้นนะครับซึ่ง อยู่ใน ข้างในนะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับแล้วก็วิธีการปลุกเสกนะครับวิธีการจารตะกรุดต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นตำรับตำราโบราณนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะครับ น่าจะเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับเช่นนะครับ พระคาถาเมตตาจิตใจอ่อนโยนนะครับ ก็จะมีการ สวดนะครับคาถาเช่นนะครับ ให้ภาวนาพระคาถานี้ เป่าไปยังบุคคลที่อยู่ต่อหน้า ทำให้เขามีจิตใจอ่อนโยน เกิดความเมตตาปราณีเรา แม้ผู้นั้นจะอยู่ไกล หรือมีกระจกกั้นก็เป่าได้ ขอให้มองเห็นตัวก็แล้วกัน ถ้าอยู่ไกลเขาจะเหลียวมาดูเหมือนถูกเรียก จงตั้งใจเป่าไป อันนี้ครับ ซึ่งเป็นคาถาที่พราหมณ์สุทโธนะครับ ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทให้นะครับ พระคาถาก็คือ จิตตา วตามุขนานัง พุทธังพุทโธนะโมพุทธายะ ภวะโหพุทธสังมินะครับ ผมก็เป็นตำรับตำรานะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทมานะครับผม ก็จะมีการสร้างนะครับ การลงตะกรุด การลงอักขระต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ในตำรับตำรานี้นะครับ นี่ครับคาถามหานิยมก็มีนะครับ วันนี้เพิ่งได้นำมาเผยแพร่นะครับ เป็นคาถาเสกน้ำมันจันทร์นะครับ ส่วนมากก็จะเน้นในเรื่องของเมตตาเนาะครับผม นี่ครับ อาจจะเปิดเร็วนิดนึงนะครับ พอดีก็อันนี้เป็นพระคาถานั่งเทียนนะครับ ทำจิตใจให้วนเวียนแปรเปลี่ยนใฝ่ฝันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้องมีเครื่องบูชานะครับ มีการบวงสรวงนะครับ จัดพิธีถูกต้องนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบมากมายนะครับสำหรับคาถานี้นะครับ ก็เป็นตำราที่เคยได้รับการประสิทธิ์ประสาทนะครับ จากพ่อพราหมณ์สุทโธนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่เนาะครับ เคยสนใจตอนที่ยังหนุ่มๆอยู่นะครับ ตอนนั้นอายุก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็สนใจเรียนในการปลุกเสกวัตถุมงคล การนั่งสมาธินะครับ การศึกษาคาถาอาคมอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็เคยได้เรียนเคยได้เขียนอักขระ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เขียนนานก็ลืมหมดแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นตำรานะครับที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทมานะครับ ก็หลายอย่างนะครับ แต่ไม่ค่อยได้มาให้ท่านได้ชมเนาะครับผมทางจารย์โจก็เคยได้เรียนมา แต่ว่าคนที่จะปลุกเสกนะครับ คนที่จะทำให้มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่นนะครับ มีสมาธิแล้วก็ ฝึกสมาธินะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องมีจิตที่นิ่งนะครับ ทำให้คาถาหรือว่า ตำรับตำรานะครับ เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ตามที่เรา ปรารถนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านคงกระพันแคล้วคลาดเมตตานะครับ หรือการฝึกจิตการถอดจิตนะครับ ก็เป็นตำรับตำรา ที่เราสามารถที่จะฝึกได้นะครับ ผมก็เป็นตำราอีกของพราหมณ์สุทโธนะครับ ก็เก่ามาพอสมควรนะเป็นกระดานนะครับนี่ครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสก็จะได้มา ให้ท่านได้ชมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นยันที่สามารถที่จะไปลงตะกรุดได้นะครับ ก็จะมีวิธีการ จัดเตรียมปากกาบรรทัดนะครับ วัสดุต่างๆที่จะนำมาใช้นะครับ การจุดธูปการบูชาต่างๆครับ แสดงว่า ปี 35นะครับนี่เริ่มเรียนกรกฎาคมปี 35 3 4 5ประมาณ30 ปีแล้วนะครับ ที่ได้ตำรับตำราในการลง ตะกรุดนะครับ แต่ก่อนก็เคยเขียนอักขระพอได้นะครับพออ่านได้อยู่เนาะนี่ก็จะมีคำบอกนะครับนี่ อิ ระ ชทานะครับ คะตะระสา ติหังจะโตโร ลินังนะครับ ถ้าเราลองมาทบทวนนะครับ ไม่นานก็น่าจะอ่านได้นะครับ เป็นอักขระขอมนะครับ วันนี้ ท่านอาจารย์โจก็เลยมา เล่าประสบการณ์เนาะเล่าเคยว่าเคยได้เรียนในเรื่องของ การปฏิบัตินะครับ เรียนพวกที่ว่าเป็นคาถาเป็นการลงสีผึ้งหรือว่าลงตะกรุดหรือว่าลงอะไร นะครับแต่จริงๆแล้วผมก็เรียนแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้ไปสร้างนะครับ เพียงแต่ว่าเรียนให้รู้ เฉยๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาตอนนั้นก็ประมาณ 30 ปีแล้วนะครับ ที่ได้ ตำรับตำรานี้มานะครับ ก็เก็บไว้บนหิ้งพระนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีเวลาก็อาจจะมาทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกสมาธิฝึกจิต เพื่อจะเป็นการเผยแผ่นะครับ เผยแพร่เนาะกิตติคุณและก็ ภูมิปัญญา ของ ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ทางจารย์โจก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับก็จะมา เล่าเรื่องนะครับต่างๆนะครับเผื่อ จริตตรงกันนะครับ มีความสนใจนะครับ ก็เป็นแนวทาง ที่จะศึกษาเรียนรู้ได้อีกแนวทางหนึ่งนะครับ วันนี้จารย์โจก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จารย์โจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ